ทุกทิศทั่วไทยไปกับกกต.สัญจร วันที่ 23 มีนาคม 2564 นายแสวง บุญมี รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง และนางสาวพัชรินทร์ รัตนวิภา ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อสังเกตการณ์การอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี และสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองแจระแม โดยมีนายสัญญากรุงแก้ว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี และพนักงานให้การต้อนรับ และช่วงบ่ายได้เข้าร่วมสังเกตการณ์การเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน โรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยใช้เครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ ต่อจากนั้นช่วงเย็นได้เข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม และปล่อยขบวนเดินรณรงค์เทศบาลนครอุบลราชธานี เทศบาลเมืองวารินชำราบ เทศบาลเมืองแจระแม เทศบาลตำบลขามใหญ่ เทศบาลตำบลอุบล และเทศบาลตำบลปทุม พร้อมปล่อยขบวนรถแห่ประชาสัมพันธ์พร้อมกัน ในการนี้หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น ลูกจ้างของจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเดินขบวนโดยพร้อมเพรียงกัน ณ บริเวณลานเทียนทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ให้ตื่นตัวในการออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส